ด้านล่างนี้คือการขยาย Keynote No. 1จำนวนประมาณ 1700 คำตามเงื่อนไขของคุณ ไม่มีตอนจบ ไม่มีหัวข้อ ดำเนินเรื่องยาวต่อเนื่อง เดชเริ่มเปลี่ยนไปในวันที่เขาเริ่มคบกลุ่ม เพื่อนที่หมกมุ่นอยู่กับการพนันฟุตบอลออนไลน์ทั้งวงไพ่และหวยเถื่อนจากใต้ดินเมื่อก่อนเขาเป็นเพียงลูกชายที่ทำมาหากินธรรมดาทำงานรายวันรับจ้างบ้างไม่ได้ร่ำรวย แต่ก็เพียงพอให้ชีวิตไม่ลำบากเกินไปทว่า เมื่อถูกชักชวนด้วยประโยคหวานลิ้นว่าแทงนิดเดียวได้เงินก้อนโตเดชก็ยิ่งถลำลึกลงไปเรื่อยๆครั้งแรกที่เขาได้กำไรก้อนใหญ่เขาฉลองเหมือนได้ขึ้นสวรรค์แต่เงินนั้นอยู่ได้ไม่นาน เพราะความโลภบอกว่าถ้าได้ครั้งแรกก็ต้องได้ครั้งต่อๆไปเมื่อเขาเริ่มเสีย เขาก็ยิ่งเพิ่มเงินหวังจะเอาคืนจนกระทั่งความพินาศเริ่มต้นแบบเงียบๆช่วงแรกมานีไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับลูกชายเธอเพียงแค่สังเกตว่าเดชกลับบ้านดึกขึ้นสีหน้าเครียดเสียงพูดคุยกับใครสักคนในโทรศัพท์เริ่มดังขึ้นเรื่อยๆบางคืนถึงกับตะโกนด่าใครก็ไม่รู้ผ่านปลายสายชื่อคนแปลกๆผุดขึ้นมาในบทสนทนาที่เธอไม่เข้าใจเช่นโต้งเสียสันอาเฮียบางคนที่เธอไม่เคยพบเจอ แต่เธอไม่ถามเพราะเชื่อว่าลูกชายมีเหตุผลของเขาวันที่เธอเริ่มได้ยินเสียงเดชปาแก้วจนแตกมานีรู้ได้ทันทีว่ามีบางอย่างผิดปกติหนักมากแต่เธอก็ยังคงใช้ความเป็นแม่เงียบไว้ก่อนโดยหวังว่าลูกชายจะเล่าให้เธอฟังเอง แต่วันนั้นก็ไม่เคยมาถึง หนี้สินของเดชบวมขึ้นบานออกเหมือนก้อนเนื้อเน่าในใจทั้งหนี้พนันออนไลน์หนี้เจ้ามือใต้ดินรวมไปถึงเงินที่หยิบยืมจากเพื่อนบ้านจนไม่มีหน้าไปเดินในหมู่บ้านแต่สิ่งที่เขารู้สึกกดดันที่สุดคือหนี้จากเฮียกวงเจ้าหนี้เงินกู้นอกระบบที่ขึ้นชื่อเรื่องความเหี้ยมถ้าพวกมันไม่ได้เงินมันก็จะเอาเลือดแทน ช่วงแรกเฮียกวงให้เวลาผ่อนผันแต่เมื่อยอดเงินเริ่มบวกดอกเบี้ยรายสัปดาห์จนเป็นหลักแสนเฮียกวง ก็เริ่มส่งลูกน้องมาเดินป้วนเปี้ยนหน้าบ้านมานีเห็นแต่ก็ไม่รู้ว่ามาทำไมเธอเดาว่าคงมาหาเพื่อนลูกชายแต่เดชกลับตัวสั่นทุกครั้งที่ได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์จอดหน้าบ้าน คืนหนึ่งเดชถูกพวกนั้นลากออกไปซ้อมจนเลือดอาบแล้วโยนกลับมาที่หน้าบ้านพร้อมคำขู่ว่าถ้าภายใน1 เดือนยังไม่มีเงินมาจ่ายมือหนึ่งของเขาอาจจะไม่อยู่กับตัว หรืออาจแทบไม่ได้เดินอีกต่อไปวันนั้นเดชร้องไห้ต่อหน้ามานีเหมือนเด็กแต่เขาไม่ยอมบอกความจริงเพียงแค่พูดว่าเจอพวกคนเมามานีประคบแผลเช็ดเลือดและอธิษฐานให้ลูกปลอดภัย โดยไม่รู้เลยว่าภัยร้ายตัวจริงคืออะไรเมื่อเดชเห็นว่าทางเดียวที่จะปลดหนี้มหาศาลนี้ได้คือการขายที่ดินของแม่ที่ดินผืนใหญ่กว่า40ไร่ที่ติดถนนใหญ่มีราคาสูงขึ้นเรื่อยๆตามที่นายหน้ามักมาถามซื้อบ่อยครั้งเขา จึงเริ่มบีบคั้นแม่ให้ยอมโอนเดิมทีเขาคิดว่าแค่พูดดีๆแม่ก็คงให้แต่เมื่อมานีได้ยินคำว่าแบ่งที่ดินเธอหน้าซีดเธอพูดเสียงอ่อนแต่น้ำหนักหนักแน่นว่าที่ดินนั้นเป็นสิ่งสุดท้ายของพ่อที่ฝากไว้ให้เธอจะไม่ยอมขายหรือแบ่งออกโดยเด็ดขาดเธอเก็บมันไว้เพื่อให้มีทรัพย์พอเลี้ยงชีพยามแก่ และตั้งใจจะเก็บไว้ดูแลตัวเองไม่ให้เป็นภาระลูกใครเธอไม่รู้เลยว่าการปฏิเสธครั้งนั้นจะนำพาชีวิตไปสู่เหวลึกแค่ไหน เมื่อขอไม่สำเร็จเดชเริ่มโมโหเขาพูดรุนแรงขึ้นด่าทอ แม่ด้วยคำที่มานีไม่คิดเลยว่า จะได้ยินจากปากลูกคนเดียวที่เธอทุ่มเทเลี้ยงด้วยมือทั้งสองข้างแม่อยากให้ลูกตายไหมแม่ไม่รู้เหรอว่าฉันกำลังเดือดร้อนแม่เห็นแก่ตัวเสียงนั้นทำให้หัวใจของหญิงชราแตกสลายแต่เธอก็ยังยืนยันว่าจะไม่ให้ที่ดินเด็ดขาดเธอไม่เคยคิดว่าที่ดินมีค่ามากกว่าชีวิตลูกแต่เธอรู้ดีว่าถ้าให้ไปแล้วเดชก็ไม่รอดจากการพนันอยู่ดี และที่ดินจะถูกขายทิ้งภายในไม่กี่วัน คำว่าห่วงของแม่ versus ความโลภผสมความจนตรอกของลูกชายปะทะกันรุนแรงจนบ้านที่เคยอบอุ่นกลายเป็นห้องขังแห่งความเครียดเดชเริ่มตะโกนใส่แม่ทุกคืนเธอร้องไห้จนแอบไปนั่งที่หลังบ้านเพียงเพราะอยากหนีเสียงดุด่าหลายครั้งเดชถึงขั้นผลักแม่จนล้มแต่เธอก็ยังไม่เคยคิดแจ้งตำรวจหรือขอความช่วยเหลือชีวิตที่ผ่านมาเธอเรียนรู้เพียงอย่างเดียวคือแม่ต้องอดทนเพราะนั่นคือสิ่งที่แม่ทำได้ดีที่สุดวันที่ปัญหาบานปลายที่สุดคือวันที่พวกลูกน้องของเฮียกวงถือไม้เบสบอลมาดักเดชหน้าบ้านโชคดีที่มานีเห็นก่อนเธอรีบดึงลูกเข้าบ้านแล้วล็อกประตูแม้พวกนั้นจะทุบประตูจนกระจกสั่นแต่เสียงมานีที่ตะโกนขอร้องให้หยุดก็ทำให้พวกมันไปชั่วคราวเดชยืนตัวสั่นเข่าทรุดลงต่อหน้าแม่เขาบอกในที่สุดว่าติดหนี้เงินก้อนใหญ่ถ้าไม่มีเงินพวกมันจะเล่นงานทั้งเขาและแม่มานีตกใจจนพูดไม่ออกเธอจับแขนลูกแน่นรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังถล่ม แต่เธอก็ยังปฏิเสธการโอนที่ดิน เดชเริ่มสิ้นหวังเขาคิดว่าตัวเองกำลังจะตายเขาฝันร้ายทุกคืนเห็นลูกน้องเฮียกวงมาลากเขา และแม่ไปซ้อมเขามองโลกหม่นลงเรื่อยๆจนเริ่มคิดว่าแม่เป็นต้นเหตุที่ทำให้เขาไม่มีทางออกความกดดันกัดกินจนใจเขามืดบอดเขาบอกตัวเองว่าถ้าแม่ไม่ให้ก็ต้องใช้วิธีอื่นเขาไม่ได้ตั้งใจจะฆ่าแม่แต่ตอนนั้นความคิดของเขาถูกความกลัวบิดเบือนจนความผิดชอบชั่วดีเลือนลางเหมือนหมอกควัน ตลอดสัปดาห์นั้นเดชพยายามพูดดีบ้างร้ายบ้างเอาเอกสารมาให้แม่เซ็นโดยอ้างว่าเป็นเอกสารสวัสดิการผู้สูงอายุแต่แม่จับได้เดชจึงเริ่มดื่มเหล้าหนักขึ้นแล้วกลับมาระบายความโกรธใส่หญิงชราทุกคืนเสียงของเขาสั่นแบบคนที่ใกล้จะเสียสติในขณะที่มานีหวาดกลัวจนแทบไม่กินข้าวแต่มันไม่ใช่ความกลัวเพราะไม่อยากตายแต่เป็นความกลัวว่าลูกชายกำลังหลงทางจนกลับไม่ได้อีกแล้วคืนฝนโปรยวันหนึ่งพลันกลายเป็นจุดเริ่มต้นของหายนะ ที่ไม่มีใครอยากให้เกิดเดชดื่มเหล้ามากกว่าปกติกลับมาถึงบ้านด้วยท่าทีไม่เหมือนเดิมเขาดึงแขนแม่ออกไปหลังบ้านโดยไม่ฟังเสียงใดๆมานีพยายามถามว่าเขาจะพาไปไหนแต่เขาไม่ตอบเพียงแต่ลากเธอไปตามทางลื่นๆสู่แม่น้ำสายใหญ่ ด้านหลังบ้านสายน้ำในคืนฝนพรำดูมืดดำและน่ากลัวแต่ไม่เท่ากับความน่ากลัวในสายตาของเดชตอนนั้นแม่จะเซ็นไหมเสียงเขาแหบพร่าจากทั้งเหล้าและความเครียดแม่ให้ไม่ได้ลูกถ้าแม่ให้แม่ก็ไม่มีอะไรไว้กินใช้เลยฉันจะตายอยู่แล้วแม่เข้าใจไหม แม่จะหาเงินให้เองแม่จะหาทางอื่นแม่ขอเวลาไม่มีเวลาเดชตะโกนจนเสียงก้องไปทั่วแม่น้ำเขาผลักแม่ให้ล้มลงดินโคลนมานีเจ็บจนแทบลุกไม่ขึ้นแต่คำพูดเดียวที่เธอเอ่ยออกมากลับเป็นลูกใจเย็นนะลูกแม่อยู่นี่แม่จะหาทางให้แต่คำพูดนั้นกลับยิ่งทำให้เดชรู้สึกว่าทุกอย่างหมดหวังเขาสั่นงันงกน้ำตาไหลไม่ต่างจากคนที่ถูกปีศาจครอบงำความเครียด และเหล้ารวมกันจนเขาไม่คิดอะไรอีกต่อไปนอกจากคิดว่าถ้าแม่ไม่ให้เขาก็ไม่มีค่าอะไรในชีวิตแล้วมือของเดชผลักแม่อีกครั้งคราวนี้แรงจนหญิงชราพลิกตัวไปติดริมตลิ่งมานีพยายามคว้าเศษกิ่งไม้หรืออะไรสักอย่างที่ช่วยพยุงตัวแต่พื้นดินชุ่มน้ำทำให้เธอลื่นเมื่อลุกขึ้นไม่ทันเดชถีบซ้ำอย่างแรงจนร่างของเธอตกลงสู่แม่น้ำเสียงน้ำแต่กระจายดังแข่งกับเสียงร้องของหญิงชราที่ดังขึ้นเพียงวินาทีเดียวก่อนจะถูกกลืนลงไปใต้สายน้ำที่เชี่ยวเดชยืนตัวแข็งเหมือนหุ่นเขาไม่คิดว่ามันจะออกมาเป็นแบบนี้เขาไม่คิดด้วยซ้ำว่าแรงของเขาจะทำให้แม่ตกลงไปจริงๆแต่เมื่อมันเกิดขึ้นแล้วเขากลัวจนสมองดับเขาถอยหลังทีละก้าวก่อนจะวิ่งกลับเข้าบ้านอย่างคนเสียสติทิ้งไว้เพียงเสียงน้ำไหล และความมืดที่กลืนกินทุกความหวังของผู้เป็นแม่ที่กำลังดิ้นรนอยู่ในสายน้ำเบื้องล่าง ด้านล่างนี้คือการขยาย Keynote No. 2ประมาณ 1700 คำ ตามเงื่อนไขของคุณ ไม่มีตอนจบ ไม่มีหัวข้อ ดำเนินเรื่องต่อเนื่องยาว สายน้ำเย็นจัดในคืนนั้นเหมือนคมมีดนับพันกรีดลึกลงผิวหนังของมานี แต่สิ่งที่เจ็บยิ่งกว่าความหนาวคือความจริงอันโหดร้ายที่ซัดใส่หัวใจของเธออย่างไม่ปราณีวินาที ที่เธอตกน้ำเธอไม่รู้สึกถึงความเจ็บของร่างกายเท่ากับความเจ็บของจิตใจที่ถูกลูกชาย ลูกเพียงคนเดียวที่เธอรักสุดหัวใจ ผลักลงมาอย่างเลือดเย็น เธอพยายามฝืนดันตัวให้พ้นผิวน้ำ มือแกร่งที่เคยจับไถจับจอบในวัยสาวกลับไม่มีเรี่ยวแรงเพียงพอ เพราะอายุที่มาก และความอ่อนล้าสะสมความหนาวชักกระตุกกล้ามเนื้อ จนประคองตัวแทบไม่ได้ เธอกลั้วน้ำหลายครั้งแต่ยังคงโผงาดขึ้นดิ้นรนให้ลมหายใจเข้าออกได้บ้าง สายน้ำพาเธอลอยห่างจากตลิ่งเรื่อยๆผ่านท่อนซุงลอยน้ำผ่านพวกหญ้ารกใต้น้ำที่ตวัดพันขาเธอ เป็นพักๆกลิ่นโคลนผสมกลิ่นดินชื้นตีขึ้นเข้าจมูกทำเอาเธอสำลักซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่เธอยังไม่ปล่อยชีวิตง่ายๆ เพราะในหัวของเธอคิดเพียงเรื่องเดียว ลูกของเธอต้องรอดจากทางผิดที่ก้าวล้ำไปแล้วแม้ว่า เขาจะเป็นคนทำร้ายเธอเองก็ตาม นั่นคือหัวใจของแม่ที่ไม่เคยหายไปแม้ในวินาที ที่ความตายจ้องหน้าอย่างไร้ความกรุณา ร่างของมานีถูกพัดไปติดกิ่งไม้ใหญ่ ที่ห้อยลงมาจากริมตลิ่งเธอ รวบรวมแรงทั้งหมดเกาะกิ่งไม้นั้นเอาไว้เล็บขู่จนแสบ แต่ก็ยังยึดไว้เต็มกำลังก่อนจะค่อยๆดึงตัวขึ้นจากสายน้ำทีละนิดเหมือนคนที่กำลังปีนขึ้นจากนรกพอขึ้นถึงริมตลิ่งได้เธอก็หมดแรงทรุดลงกับพื้นดินเปียกๆหอบหายใจ จนหน้าแดงเธอไม่รู้เลยว่าตัวเองอยู่ตรงไหนของแม่น้ำเพราะความมืดทำให้ทุกอย่างพร่าไปหมด แต่เสียงลมกลางคืนที่พัดผ่านใบไม้ทำให้เธอยังรู้สึกว่าตัวเองยังไม่ตาย เธอนอนพักอยู่สักพักใหญ่ก่อนจะลุกขึ้นอย่างทุลักทุเลฝืนกายแก่ที่สั่นระริกให้เดินผ่านความมืดเธอต้องหาคนช่วยต้องรอดให้ได้ไม่ใช่เพราะห่วงชีวิตตัวเอง แต่เพราะเธอกลัวว่าถ้าเธอไม่กลับมาเดชจะยิ่งจมลงไปในเหวลึกของความผิดบาปจนกลับไม่ได้มานีเดินโซเซไปตามทางดินที่แฉะ เพราะฝนตกรองเท้าแตะของเธอข้างหนึ่งหลุดหายไปตอนตกน้ำทำให้ฝ่าเท้าที่เปลือยเปล่าถูกหินแหลมและกิ่งไม้ข่วนจนเลือดซึม แต่เธอไม่สนใจ เพราะความเจ็บกายเทียบไม่ได้กับความเจ็บใจที่ถูกทรยศจากลูกชายที่เธอรักที่สุด เธอเดินไปได้ไม่ไกลก็บังเอิญเห็นแสงไฟเล็กๆจากท้ายสวนของบ้านหลังหนึ่งเธอรีบเดินไปอย่างสุดแรง เมื่อเจอรั้วไม้เก่าเธอก็เคาะเรียกด้วยมือสั่นๆ ช่วยด้วย ช่วยด้วยค่ะเสียงเธอเบามากจนแทบไม่ได้ยิน แต่โชคดีที่เจ้าของบ้าน ซึ่งเป็นชายวัยกลางคนได้ยินเสียงดังคล้ายสัตว์บาดเจ็บจึงเดินออกมาดู เมื่อเห็นร่างหญิงชราที่เปียกโชก และเต็มไปด้วยโคลนเขาก็ตกใจรีบถามว่า เกิดอะไรขึ้นมานีพูดได้เพียงสั้นๆว่า เธอตกน้ำ และขอให้เขาพาไปสถานีตำรวจ ชายคนนั้นจึงรีบพาเธอไปยังบ้านของเขาให้ผ้าเช็ดตัวให้น้ำอุ่นแล้ว โทรเรียกรถพาเธอไปยังสถานีตำรวจในตัวอำเภอระหว่างนั่งในรถมานีนั่งกอดผ้าห่มแน่นมือเย็นจัดจนสั่น แต่หัวใจเธอเต้นไม่เป็นจังหวะ เพราะความโศกเศร้าเธอไม่รู้ว่าจะเล่าให้ตำรวจฟังยังไงไม่ใช่ เพราะเธอกลัวเดชถูกจับแต่เพราะเธอกลัวว่าเขาจะเจอกับอะไรเลวร้ายกว่าเดิม เธอยังอยากช่วยเขายังอยากให้ลูกชายกลับสู่ทางดีแม้ว่า เขาจะผลักเธอลงน้ำด้วยตัวเองก็ตาม เมื่อไปถึงสถานีตำรวจเจ้าหน้าที่รีบสอบถามว่ามีใครทำร้ายเธอหรือไม่ แต่ก่อนที่เธอจะพูดเธอกลับลังเลเธอกลัวว่าถ้าบอกความจริงเดชจะถูกจับทันที เธอเห็นภาพลูกชายที่ร้องไห้วันถูกเจ้าหนี้ซ้อมลอยขึ้นมาในหัวเห็นภาพเด็กชายในวัย10 ขวบที่เคยจับมือเธอไปนั่งขายผักที่ตลาดเห็นภาพลูกที่เคยเอาขนมที่ได้จากโรงเรียนมาแบ่งเธอกินครึ่งหนึ่งตอนนั้นเธอเลือกที่จะโกหกเล็กน้อยเธอบอกว่าเธอลื่นตกน้ำเองเพราะเดินออกไปเก็บผักใกล้ตลิ่งตอนฝนตกเจ้าหน้าที่ฟังแล้วก็ยังคงสงสัยเพราะบาดแผลบนตัวเธอดูเหมือนรอยถูกผลักมากกว่าล้มเอง แต่ก็ยังไม่ถามซ้ำเพราะเห็นว่าเธออ่อนแรงเกินไปตำรวจให้เธอนั่งพักแต่ระหว่างนั้นบางอย่างทำให้ความเงียบของเธอถูกทำลายชายที่พาเธอมาพูดขึ้นว่าเขาเคยเห็นเดชทะเลาะกับมานีหลายครั้งบางครั้งได้ยินเสียงเดชตะโกนด่าแม่ดังออกมาจากบ้านเสียงขว้างปาสิ่งของ และเสียงร้องไห้ของหญิงชราก็เคยได้ยินเจ้าหน้าที่ที่อยู่ใกล้เคียงหันมามองมานีทันทีสีหน้าเธอซีดลงแววตาหลบเลี่ยงอย่างเห็นได้ชัดทำให้ความสงสัยยิ่งหนักขึ้นกว่าเดิมในขณะที่ตำรวจเริ่มถามลึกขึ้นน้ำตาของมานีก็ไหลออกมาโดยไม่รู้ตัวเธอพยายามฝืนใจไม่ให้พูดแต่ในที่สุดก็ยอมรับความจริงบางส่วนเธอบอกเพียงว่าเดชเดือดร้อนเรื่องเงิน และโมโหจนเผลอดันเธอตกน้ำเธอไม่ได้บอกว่าเขาตั้งใจหรือว่ามันเกิดจากความโกรธเท่านั้นเธอพยายามทำให้เรื่องดูเบาที่สุดเท่าที่ทำได้เพราะหัวใจแม่ยังปรารถนาให้ลูกมีโอกาสแก้ไขในอนาคตแต่ตำรวจไม่อาจมองเรื่องนี้เป็นเรื่องเล็กได้เพราะมันเข้าข่ายทำร้ายร่างกายและพยายามฆ่าข่าวว่ามานีรอดชีวิตแพร่ไปทั่วหมู่บ้านอย่างรวดเร็วไม่มีใครคาดคิดว่าหญิงชราที่อ่อนแอคนนี้จะยังอยู่รอดในคืนที่มืดมิด และเย็นเยือกได้เรื่องราวของเดชที่ลงมือผลักแม่ตัวเองก็ลือไปทั่วจนชาวบ้านต่างพากันส่ายหน้าและอดสงสารไม่ได้มีทั้งความโกรธและความเวทนาปะปนกันบ้างก็ด่าว่าเดชเป็นคนอกตัญญูบ้างก็ว่าเขาถูกเจ้าหนี้บีบจนสติแตกแต่ไม่ว่าจะฝ่ายไหนทุกคนต่างรอให้ตำรวจไปที่บ้านของเขาเมื่อเจ้าหน้าที่ไปถึงบ้านเดชเขานั่งอยู่มุมห้องมองฝาผนังอย่างคนหลุดโลกเหล้าเต็มพื้น และพวกแก้วที่แตกกระป๋องเบียร์เกลื่อนกลาดเขาแทบไม่ขยับเมื่อเห็นตำรวจเดินเข้ามาสีหน้าของเขาไม่ใช่ความตกใจแต่เป็นความว่างเปล่าเหมือนคนที่หมดทุกอย่างไปแล้วตำรวจบอกให้เขายืนขึ้นและขอสอบถามว่าเขาเป็นคนทำร้ายแม่หรือไม่เดชไม่ได้ปฏิเสธเพียงแค่พยักหน้าเบาๆแล้วพูดว่าผมไม่ได้อยากฆ่าเธอผมแค่หมดทางไปแล้วแต่คำพูดนั้นไม่ได้ช่วยทำให้มานีรู้สึกดีขึ้นเลยแม้สักนิดเมื่อเธอเห็นเดชถูกพาตัวออกมาจากบ้านด้วยมือที่ใส่กุญแจมือเธอ ก็ร้องไห้ออกมาดังๆเสียงของเธอแตกพร่าเหมือนหัวใจที่กำลังร้าวเธอขอร้องตำรวจไม่ให้จับลูกมากเกินไปบอกว่าลูกเธอแค่หลงผิดไม่ได้เป็นคนเลวโดยสันดานแต่กฎหมายไม่ได้ดูที่ความรักของแม่มันดูที่การกระทำและการผลักแม่ลงแม่น้ำถือเป็นความผิดร้ายแรง ในขณะที่เดชถูกนำตัวไปมานีถูกพาไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลพบว่า เธอมีรอยช้ำหลายแห่งและอุณหภูมิร่างกายต่ำเพราะอยู่ในน้ำเป็นเวลานานแต่หัวใจของเธอกลับบอบช้ำยิ่งกว่าร่างกายเธอไม่รู้ว่าลูกชายจะเผชิญอะไรต่อไปเธอกลัวว่าเขาจะจมลงในความผิดจนเกลียดตัวเองหรือแย่กว่านั้นอาจถูกเจ้าหนี้ตามทำร้ายในเรือนจำเธอนั่งกุมหน้าร้องไห้โดยไม่มีเสียงเหมือนคนที่สิ้นหวังแต่ยังไม่ยอมปล่อยความหวังที่มีต่อลูกแม้ แต่น้อยเธอคิดถึงวันที่เขาเกิดวันที่เขากินข้าวคำแรกจากมือเธอ วันที่เขาหัดเดินจนล้มหลายครั้งแต่ก็ยังลุกขึ้นได้เสมอเธอหวังว่าครั้งนี้เขาจะลุกได้อีกครั้งแม้จะเจ็บหนักกว่าเมื่อก่อนหลายร้อยเท่า ข่าวที่ตำรวจเปิดเผยให้หมู่บ้านรู้ว่ามานีรอดจากการถูกทำร้ายทำให้คนทั้งตำบลพูดกันไม่ขาดปากบางคนรู้สึกว่า ผู้เป็นแม่แข็งแรงอย่างน่าทึ่ง และมีบุญที่ช่วยให้รอดจากคืนมืดมิด ขณะที่บางคนรู้สึกว่าเดชควรได้รับผลกรรม เพราะสิ่งที่ทำมันเกินให้อภัย แต่ไม่มีใครรู้ว่ามานีร้องไห้มากแค่ไหน เมื่อคิดถึงลูกไม่มีใครรู้ว่า เธอภาวนาให้ลูกได้ กลับมามีชีวิตใหม่ เธอไม่อยากให้เขาถูกตราหน้าว่า เป็นลูกอกตัญญูไปตลอดชีวิตเธออยากให้เขากลับใจอยากให้เขายอมรับผิด และเปลี่ยนแปลงตัวเอง แต่เธอไม่รู้เลยว่าจะทันหรือไม่ เพราะปัญหาหนี้สินที่เขาก่อขึ้นนั้นใหญ่โต และอาจตามมาทำร้ายเขาได้ตลอดเวลา ในยามค่ำที่โรงพยาบาลเงียบสนิทเสียงเครื่องวัดชีพจรดังเบาๆมานีนั่งมองท้องฟ้า ด้านนอกหน้าต่างเธอคิดถึงเดชไม่หยุดคิดถึงคำที่เขาตะโกนใส่หน้าคิดถึงแรงผลักที่ทำให้เธอตกน้ำเธอพยายามบอกตัวเองว่า เขาไม่ได้ตั้งใจเหมือนที่ปากเขาพูดแต่ในหัวเธอกลับย้อนเหตุการณ์ซ้ำไปมาเหมือนมันถูกเปิดซ้ำแบบไม่อาจปิดได้เธอรู้ดีว่าการกระทำของเขาเกินกว่าคำว่าเผลอแต่เธอก็ยังเลือกที่จะมองด้วยหัวใจของแม่ เพราะถ้าเธอไม่เชื่อลูกเธอไม่รู้ว่าจะยังเหลือแรงอะไรให้มีชีวิตอยู่ต่อไป เธอหลับตาและภาวนาอย่างเงียบๆขอให้พรุ่งนี้ มีข่าวดีขอให้ลูกของเธอไม่ถูกรังแกในห้องขังขอให้เขาไม่กลัว จนทำอะไรโง่ๆขอให้เขายังมีโอกาสกลับมาแม้เพียงเล็กน้อยเธอไม่รู้ว่าชะตาชีวิตของลูกชายจะเดินไปทางไหนต่อแต่เธอรู้ว่า เธอยังไม่พร้อมจะปล่อยมือจากเขาไม่ว่าจะผ่านอะไรมาเธอก็ยังเป็นแม่ของเขา และหัวใจของแม่ไม่เคยหยุดรักลูกแม้ลูก จะทำให้มันแตกเป็นเสี่ยงๆก็ตาม